สวัสดีครับบ้านสวนอ้อยชายทุ่งนะครับ วันนี้มาอัปเดตนะครับ ก็ตอนนี้กำลังให้น้ำ เอ่อก็ให้อาหารทางใบเป็น น้ำหมัก ชีวภาพนะครับ ผสมกับน้ำห้าลิตร กับน้ำหมักหนึ่งฝาแล้วก็ฉีดพ่นทางใบ อันนี้เข้าเดือนที่สามอ่ะกล้องตามมา ได้สองเดือนแล้วเข้าเดือนที่สามครับ ก็การแตกกอนี่ดีมากเลย สังเกตที่กอนะครับ ปึ๊กเลยครับ ก็จะมีเล็กบ้างมีกอที่ใหญ่สมบูรณ์บ้างนะ ไอ้ที่เล็กๆนี่คือปวกกินปวกกินเราลงแบบท่อนนะครับ พอปวกกินแล้วได้ซ่อมก็เลยโตไม่ทันเพื่อน แต่มันก็ไล่เลี่ยกันนะ นะครับ ก็ฉีดพ่นทางใบ เป็นอาหารเสริม นี่กำลังแตกกอเลย ตักแตนด้วย เกือบสิบลำแล้วนะ นี่ก็กำลังขึ้น ตัวนี้ปึ๊กเลยนะ สุพรรณห้าศูนย์นะครับใบเขียวปึ๊ดเลย ดูครับ อันนี้อ้อยดำนะอ้อยดำ สมกันไป อ้อยดำก็แตกกอดีครับ ไม่รู้ดำอะไรแต่ดำทางใต้ดำ ดำโบราณทางใต้ นี่เป็นน้ำหมักไม่ต้องกลัวนะไม่ต้อง เป็นน้ำหมักธรรมชาติ จุลินทรีย์ แล้วก็มีทางโน้นทางโน้น เข้าสู่เดือนที่สองนะครับ อันนี้ย่างเดือนที่สาม ระบบน้ำก็นี่ครับ วางท่อไปเลยนะครับปล่อยไปเลยจวดๆไปเลย หญ้าก็กำลังงามเช่นกันหญ้าเดี๋ยวค่อยได้หญ้า หญ้านี่งามพร้อมๆกับอ้อยเลย เป็น ท่อ พี อี นะครับแล้วก็เจาะด้วยหัวมินิสปริงเกอร์หนึ่งร้อยแปดสิบองศา ปล่อยน้ำออกมาก็ ยิงเข้าที่โคนเลยนะ ถ้าเราปล่อยน้ำเบาก็จะเป็นน้ำหยด อันนี้ปล่อยเต็มก็จะเป็นหัวพ่น พ่นแค่หนึ่งร้อยแปดสิบองศา อันนี้คือซ่อมยังไม่ยังไม่เต็มที่นะ ตัวที่ซ่อมนะครับพวกนี้ครับ โอเค